ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการตั้งรหัสกระเป๋าเดินทางรุ่น หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ วิธีตั้งรหัสนะครับ หรือรีเซ็ตรหัสนะครับ ก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับ การเซตรหัสขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่านกดปุ่มเล็กๆข้างบนตรงนี้ให้ดังกึกนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้ทำการกดปุ่มเล็กแล้ว เราก็สามารถตั้งรหัสได้นะครับ ตัวอย่างผมจะตั้งเป็น ห้าห้า นะครับโอเคครับ พอเราตั้งได้เลข ห้าห้า แล้ว เราต้องการเลขนี้นะครับ เราก็กดปุ่มตัวข้างบนนะครับ ให้ดังกึกให้ตัวเล็กเนี่ยดีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้รหัส ห้าห้า รีเซ็ตรหัสตั้งค่าใหม่แล้ว เวลาเราไปเดินทางเราสามารถเปลี่ยนรหัสข้างล่างได้ ใส่ตัวเลขที่ไม่พึงประสงค์ มันก็ล็อกแล้วครับครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ หากท่านใดสนใจกระเป๋าเดินทางนะครับ แนะนำให้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bagsfirstthai ดอท คอม นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ